คือบ่เคยพามาทางนี้เนาะสิบ่ซ้ำเก่าอยู่เนาะ พาอ้อมอีกละ ขี่มาก็หลายปี ก็มีบ่กี่คันดอกแท็กซี่ ปกติผมไปหม้องอยู่นี่สามร้อยครับแต่มื้อนี้มัน เที่ยวผมเท่าใด บ่เกินสามร้อยครับผมจากสถานีไทยลานไป หม้องผมอยู่ครับเบิ่งเส้นนี้ผมบ่เคยมาผมพาผมอ้อมไปทางใด พาผม อ้อมไปทั่วทีปทั่วแดน บ่เกินสามร้อยครับผม ไปทุกเทื่อ มีเทื่อหนึ่งพาผมอ้อมไป เสียหกร้อยครับผม มันเห็นว่าเราเป็นคนต่างชาติ แต่ก็แท็กซี่ก็บ่ทุกคันดอกว่าครับ เพิ่นจักไปเส้นใดเลย บ่เคยมาเส้นนี้ครับ เบิ่งมันชันออกจากไทยลานนี่ร้อยแปดสิบ มันเห็นมันเห็นผมถ่ายคลิปมันตีโค้งกลับมาแล้ว ตีโค้งขึ้นสะพานแล้ว งวดก่อนผมไม่ได้ถ่ายคลิปงวดนี้มันเห็นมันซ้ำว่าผมถ่ายคลิปมันตีโค้งมา ปกติมันขี่เส้นตรงมาเลยนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายอันนี้มันอ้อมออกขัวไป ตีโค้งมา สามร้อยยี่สิบสามร้อยสาม 到了。
对呀。
好。拜拜。
啊，哦，拜拜。
拜拜。
พอแล้วครับผม มาเห็นว่าเขาเป็นคนต่างชาติมัน พอสิเอาได้มันก็เอาแล้วครับผมผมเจอมาสองเที่ยแล้ว หูทั้งหูเด้ครับว่าทาง เขาขี่ประจำเนาะ เขาขี่ประจำมาหูว่ามันตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงขึ้นสะพานเลยอันนี้มันออกขวาอ้อมไทยนานไป บ่เกินสามร้อยครับผมมาฮอดโรงงานผมครับผม หูทั้งหูนะแต่อีกอย่างผมก็เว้าบ่ค่อยได้พร้อมเว้าภาษาบ่ค่อยเป็นน้ำครับ โดนๆเจอเทื่อนึงครับ บ่เป็นหยังเนาะครับสู้ๆเอาครับผม ครับผมสู้ๆเอา